จะให้ข้ารับหน้าที่คุ้มกันหรือขอรับ อืม บ้านเฮซาบุโร คราวนี้องค์หญิงแคว้นเราจะแต่งงานกับนายน้อยแคว้นข้างเคียง เอ๊ะ องค์หญิงซาน่านั่นเหรอ ใช่ แต่ว่ามันก็มีข่าวลือที่ไม่ค่อยดี งานแต่งนั้นถูกจัดขึ้น เพราะนายน้อยคนนั้นตกหลุมรักองค์หญิงซาน่าตั้งแต่แรกพบ และเร่งจัดการแต่งงาน
แต่งงานกับข้าเถอะ
องค์หญิงจากแคว้นอื่นที่แต่เดิมมีแผนจะแต่งงานกับนายน้อยได้คัดค้าน เพื่อความปลอดภัยจึงขอให้เจ้าคุ้มกันองค์หญิงซานะระหว่างเดินทางไปยังแคว้นข้างเคียง เพื่อเข้าพิธีแต่งงาน แต่นั่นมัน
เรื่องมันก็เป็นอย่างนั้นล่ะ ขอโทษที่ไม่ได้บอกเจ้านะโซจิโร่
องค์หญิง อยู่นี่เองหรือขอรับ พวกเจ้าคงได้พบกันแล้วสินะ ถึงไม่มีอะไรต้องกังวลเป็นพิเศษ แต่ก็ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ
วันก่อนขอบคุณเจ้ามากนะ
อ๋อ ไม่เลย พวกเราสามีภรรยาต้องขออภัยด้วยนะขอรับ
ถ้างั้นฝากด้วยนะ รักแรกของข้า
อ๋อ ขอโทษนะจิโย ข้าต้องไปคุ้มกันองค์หญิงราวสิบวันนะ เพราะต้องคุ้มกันอย่างใกล้ชิด ข้าคงจะกลับบ้านไม่ได้สักพัก หากมีธุระอะไรบอกท่านพี่ได้เลยนะ
สะสิบวัน
เอ๊ะ
อะ
อ๋อ โทษที เจ้ากังวลเรื่องค่าใช้จ่ายสินะ เงินเก็บอยู่บนชั้น ไม่ต้องกังวลไปนะ
ไม่ใช่อย่างนั้น อีกอย่าง องค์หญิงนี่หมายถึงใคร
เหรอ ข้าว่าเจ้าเคยเจอองค์หญิงซานั้นแล้วไม่ใช่เหรอ ก็อย่างที่เห็น นางเป็นคนร่าเริง ถึงจะซุกซนไปบ้าง
แบบเปล่า ข้าหมายถึงความสัมพันธ์
เมื่อก่อนองค์หญิงมักจะแอบออกมาจากคฤหาสน์จนถูกท่านเจ้าเมืองดุอยู่บ่อยครั้ง ตอนที่องค์หญิงจมน้ำขณะที่เล่นอยู่ที่แม่น้ำข้าก็รีบเข้าไปช่วยด้วยสีหน้าซีดเผือด เอาเป็นว่าตอนนั้นข้าก็คอยดูแลนางอยู่บ่อยๆ น่าคิดถึงจริงๆ
ฟังดูจะสนุกมากเลยสินะ เข้าใจแล้ว
หรอ จิโอ ข้าไปนะ
ไม่ได้เจอท่านสามีทั้งสิบวัน เหงาจัง แต่ท่านสามีดูเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลย และที่ต้องคุ้มกันองค์หญิงอย่างใกล้ชิดนี่หมายความว่าไง ถึงทั้งสองคนจะเป็นเพื่อนสมัยเด็กที่อยู่ด้วยกันตลอด แต่ก็อาจเกิดความรักต้องห้ามขึ้นก็ได้ อืม ทั้งที่ไม่ควรคิดแบบนี้กับงานของท่านสามีแท้ๆฮ่า พอได้สารภาพรักกับท่านสามี แล้วก็จูบ ก็รู้สึกมีความสุขแท้ๆ อืม ทรมานจัง
เดิมทีพิธีแต่งงานขององค์หญิงซานะจะจัดขึ้นที่แคว้นบ้านเกิดของนาง เราจึงได้เตรียมการซุ่มโจมตีตามเส้นทางบนภูเขาเรียบร้อยแล้วขอรับ
นางจิ้งจอกเจ้าเล่ห์นั่น คิดว่าจะมาแย่งเจ้าบ่าวของข้าได้ง่ายๆงั้นหรือ หากข้ากำจัดนางได้ข้าก็จะได้มั่นหมายกับเขาอีกครั้ง
สองวันต่อมา ฮ่าผ่านมาสองวันก็คิดถึงจิโยเสียแล้ว
นี่นี่โซจิโร่
ฮะเหรอองค์หญิง อย่าโผล่หน้าออกมาเช่นนี้สิขอรับมันอันตรายนะขอรับ
เอ๋ไม่เห็นเป็นใดเลยข้าว่างมากเลย มาคุยเป็นเพื่อนข้าหน่อยสิ ถ้าเจ้าไม่ยอมข้าจะออกไปข้างนอกนะ
ให้ตายสิ ท่านนี่ยังเหมือนเดิมเลยนะขอรับ
โซจิโร่ชีวิตแต่งงานเป็นยังไงบ้าง เล่าให้ข้าฟังไว้เป็นข้อมูลหน่อยสิ
อืม นั่นสินะขอรับ ภรรยาของข้านามว่าจิโย นางงดงามอ่อนโยน และเป็นภรรยาที่ดีมากขอรับ
เอ๊ะภรรยาคนนั้นน่ะเหรอ ดูไม่เห็นจะเป็นอย่างนั้นเลย
<laughs> นั่นสินะขอรับ นั่นเป็นแค่ความประทับใจเมื่อแรกเห็นเท่านั้นขอรับ จิโยเป็นหญิงแกร่งที่สามารถเหวี่ยงผู้ชายกระเด็นได้ หากมีเรื่องที่ไม่ยุติธรรมนะขอรับ ข้าเองก็เพิ่งมารู้เมื่อไม่นานมานี้ ว่านางมีด้านที่แข็งแกร่งเหมือนผู้ชาย
สมแล้วยอดภรรยาเลยสินะ
อืม นั่นสิ ข้าไม่เคยคิดเลย ว่าจะรักนางมากถึงเพียงนี้ การแต่งงานนี่ช่าง เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเลยจริงๆนะขอรับ อ๋อ ขอโทษ ข้าพูดมากไปหน่อย
<laughs> ไม่เป็นไรข้าเพิ่งจะเคยเห็นเจ้าทำหน้าแบบนี้เป็นครั้งแรกเลย อย่างนี้เอง เจ้าคงจะมีความสุขมากเลยสินะ คือว่านะโซจิโร่
หยุดก่อน เอ๊ะ พวกเจ้าเป็นใครกัน ชิ องค์หญิง อย่าออกมาข้างนอกนะขอรับ สิบเก้า ยี่สิบ เยอะจังเลยนะ จากที่เห็นคงจะเป็นโจรป่า แต่ดูจากที่ซุ่มโจมตีแบบนี้ คงจะวางแผนมาอย่างดี มีใครจ้างมางั้นเหรอ บ้าเอ้ย ต้องลงมือซะแล้วสิ ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเพื่อจิโยเลย จะมาตายที่นี่ไม่ได้เด็ดขาด ขณะเดียวกันทางฝั่งของจิโย
อืม
หลังจากโซจิโร่ออกเดินทางไปได้หนึ่งวัน
นายหญิงจะเป็นอะไรไหมนะ
สองวันต่อมา
ทำใจให้สบายเถอะนะ
สามวันต่อมา
อืม มาไม่ไหวแล้ว คิดถึงท่านสามีจะหยุดกังวลไม่ได้เลย ทำไมคะถึงไม่เชื่อใจและรอท่านสามีกันนะ
หลังจากแต่งงานนี่เป็นครั้งแรกที่จิโยรู้สึกเศร้าขนาดนี้
ทั้งที่ท่านสามีก็บอกอยู่เสมอว่าข้าเป็นคนสำคัญแท้ๆแต่ข้าเองก็พูดอยู่เสมอ เอ๊ะ หรือว่า ข้าไม่เคยบอกความรู้สึกของตัวเองกับท่านสามีเลย ทำยังไงดี
ภารกิจคุ้มกันของโซจิโร่เหรอ ก็พอจะเล่าได้แต่
อื
ยะ
ม
ยังไงก็เถอะ ถูกกดดันอยู่แบบนี้มันก็พูดลำบากนะ
ขออภัยเจ้าค่ะ
ท่านจิโยนี่ยังน่ากลัวเหมือนเดิมเลยนะ แต่ข้าก็พอจะเข้าใจที่เจ้ากังวล พิธีแต่งงานขององค์หญิงซานะจะจัดขึ้นที่แคว้นข้างเคียง พองานแต่งเสร็จสิ้นถึงจะกลับมาได้
เอ๊ะ แต่แต่งงาน องค์หญิงมีคู่หมั้นอยู่แล้วหรือเจ้าคะ
เอออืม ที่เดินทางคราวนี้ก็เพื่อการนั้นแหละ
อย่า อย่างนั้นเองสินะเจ้าคะ ข้าทำอะไรไปเนี่ย ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องกังวลถึงขนาดนั้นแล้วสิ ไม่สิ ยังวางใจไม่ได้
ข้าไม่เข้าใจเลย โซจิโร่ไม่ได้อธิบายอะไรให้เจ้าฟังเลยหรือ ให้ตายสิ ที่อะไรของมันอยู่กันนะ เจ้าน้องซื่อบื้อนั่น ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ท่านจิโยคงได้หมดรักเจ้านั่นในสักวัน
ไม่หรอกเจ้าค่ะ คนที่ถูกหมดรัก คงจะเป็นข้ามากกว่า
เหรอ
ข้าไม่อยากให้เป็นแบบนี้อีกต่อไปแล้ว ถ้าท่านสามีกลับมา ข้าจะบอกความรู้สึกของข้าให้เขาได้รู้เจ้าค่ะ
หอ ข้านึกว่าท่านจิโยจะไม่ชอบโซจิโร่เสียอีก
เอ๊ะ ไม่มีทาง ข้ารักท่านสามีมากเลยนะเจ้าค่ะ
งะงั้นหรือ ข้าคงจะเข้าใจผิด เพราะเจ้าเอาแต่ยิ้มแบบฝืนๆอยู่ตลอดเนอะ <laughs> ให้ตายสิ ข้าคงจะเป็นห่วงเกินไปสินะ ข่าวด่วน ข่าวด่วน ท่านเฮซาบุโร่เหรอมีอะไร เกี้ยวขององค์หญิงถูกโจมตีขอรับเหรอ
ฮะ
มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก ดูเหมือนว่าจะสู้กับกลุ่มโจรป่าหลายสิบคน เมื่อวาน เราเสียคนไปกว่าครึ่งแล้ว แต่พวกมันก็เหลือไม่กี่คนแล้ว ต้องปกป้ององค์หญิงไว้ให้ได้
เวนเอ้ย อะไรกันหมอนั่น ปีศาจหรือไง นึกว่าการฆ่าองค์หญิงจากเมืองเล็กๆ จะง่ายเสียอีก
จิโอ ข้าต้องรอดกลับไปให้ได้ รอข้าก่อนนะ
อย่าได้ใจนักนะ
ฮะ
ยา
โซจิโร่
ดูเหมือนผู้รอดชีวิตไม่กี่คน ได้พาองค์หญิงไปซ่อนยังป้อมใกล้เคียง แต่ได้รับแจ้งว่าต้องการกำลังเสริม ท่านโซจิโร่เองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส สถานการณ์เร่งด่วนเป็นอย่างมากขอรับ
อะไรกัน
บ้าเอ้ย เตรียมม้าแล้วรีบนำทางไปเดี๋ยวนี้ ท่านจิโย เจ้า
ไม่จริง ท่านสามี ไม่จริง โกหก
ตั้งสติหน่อยท่านจิโยะ เมื่อกี้ท่านพูดเองไม่ใช่หรือว่าไม่อยากให้เป็นแบบนี้นะ อาจจะมีเหตุการณ์เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นก็ได้ ท่านจิโยะ เจ้าจะไปด้วยกันหรือไม่
เจ้าค่ะ
ไปกันเถอะ
ตั้งแต่ที่เราได้พบกัน ท่านสามีก็แสดงความในใจออกมาให้ข้าได้รู้เสมอ แต่ข้าก็ยังเอาแต่หลบเลี่ยงและไม่ทำอะไรเลย ยกโทษให้ข้าด้วย จากนี้ข้าจะไม่ลังเลอีกต่อไปแล้ว ได้โปรด อย่าพรากท่านสามีไปเลย
ท่านเฮซาบุโร่ขอบคุณที่มาขอรับ องค์หญิงและท่านโซจิโร่อยู่ที่คฤหาสน์ฝั่งโน้นขอรับ เข้าใจแล้ว เกิดอะไรขึ้นกันแน่ขอขอรับ ข้าเฝ้าระวังอยู่ใกล้เกี้ยวขององค์หญิงแต่ ก็ถูกพวกโจรซุ่มโจมตีระหว่างทาง ท่านโซจิโร่แม้จะได้รับบาดเจ็บ แต่ก็จัดการพวกโจรจนราบคาบ ด้วยความช่วยเหลือของท่านโซจิโร่ทำให้ผู้รอดชีวิตสามารถมาถึงที่นี่ได้ขอรับ งั้นดื้อ แล้วโซจิโร่ล่ะ เขาปลอดภัยไหม ผ่านมาหนึ่งวันแล้ว นับตั้งแต่มาถึง แต่เขาก็ยังไม่ฟื้นเลยขอรับ เจ้าบ้า คนอย่างเจ้านี่มัน โกหกใช่ไหม
ท่านสามี ข้าขอโทษ ทำไมกัน แค่คำพูดง่ายๆเพียงคำเดียว ข้าถึงไม่สามารถพูดมันออกไปได้ ข้าช่างโง่เขลายิ่งนัก ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราพบกัน ข้าก็รู้สึกเช่นนี้มาตลอด ข้ารักท่าน ข้ารักท่านมาก ท่านสามี ได้โปรด อย่าไปเลย อะ ทุกคนมากันแล้วเหรอ ฮะ คุณภรรยาของโซจิโร่ เอ๊ะ เขายังชั่ว ตอนแรกข้าคิดไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไง โซจิโร่ต้องดีใจมากแน่ เอ๊ะ ฮะ ผ้าเลื่อนมาคลุมหน้าแล้ว โซจิโร่ตื่นแล้วล่ะ
เหรอ
เอ๊ะ เหมือนว่าเขาจะพ้นวิกฤตและฟื้นขึ้นมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน แต่หมอในเมืองบอกว่าเขาเหนื่อยล้ามากจนไม่มีแรงแม้แต่จะตอบกลับเลย
เจ้าบ้าเอ้ย อ๋อ
ท่าท่านสามี ลองออกไปที
หรอ
งั้นเหรอ จะได้รับความรักจริงๆสินะโซจิโร่ เท่านี้ข้าก็สามารถบอกลารักแรกของข้าได้แล้ว
หลังจากนั้นได้มีการพบจดหมายคำสั่งในเสื้อของพวกโจรที่ตายไป ทำให้สามารถระบุตัวผู้บงการและจับกุมได้ สุดท้ายแล้ว สาเหตุของความวุ่นวายในครั้งนี้ คือความแค้นส่วนตัวขององค์หญิงจากแคว้นอื่น ที่ถูกยกเลิกการมั่นหมาย จากเหตุวุ่นวายในครั้งนี้ทำให้ฝ่ายนั้นต้องจ่ายค่าเสียหายจำนวนมหาศาล และได้ให้คำมั่นว่าจะไม่ก่อปัญหาอีก หลังจากนั้นพิธีแต่งงานขององค์หญิงซานะก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เจียว
อย่า
โทษทีนะ ข้ามีเรื่องอยากจะถามเจ้านะ ก่อนหน้านี้ที่เจ้าพูดตอนที่ข้าหมดสติ
อ่ะอืม
ถ้านั่นเป็นความจริงข้าคงจะดีใจมาก แต่เจ้าก็มักจะยิ้มแบบฝืนๆอยู่เสมอเลย
ฮะ
ข้านึกว่าเป็นเพราะข้าพึ่งพาไม่ได้ เจ้าจึงยิ้มให้เพื่อรักษาน้ำใจ แต่มันไม่ใช่ใช่ไหม กระทั่งตอนนี้ สีหน้าของเจ้าก็ยังเหมือนเดิม
มาไม่ใช่ เพราะข้าชอบท่านสามีมากเกินไป ถ้าไม่ระวังข้าอาจจะเผลอทำสีหน้าแปลกๆออกไปก็ได้
อ๋อ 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 นั่นมัน <laughs> น่ารักเสียจริง
อย่า อย่าหัวเราะนะเจ้าค่ะ
แม้ว่าความรู้สึกจะสื่อถึงกันแล้ว แต่รอยยิ้มแบบฝืนๆของซิโยก็ยังคงเหมือนเดิม โปรดติดตามตอนต่อไป